สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดำแม่เพลิน Family นะคะวันนี้เพลินก็จะมาทำกิจกรรมใน1วันนะคะเพราะว่าทางพี่ยูนะคะเขาให้ทำกิจกรรมใน1วันในวันที่25นะคะแต่วันนี้วันที่26แล้วเพลินก็จะมาทำใน1วันว่าทำอะไรบ้างนะคะตอนนี้เพลินก็ทำงานบ้านแล้วก็อาบน้ำแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะมาทำผมนะคะโอเคขั้นตอนนั้นเพลินก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างนะคะใน1วันเรามาดูกันเลยค่ะต่อไปเพลินก็จะมาทำผมนะคะก็คือจะมามัดผมนั่นเองเนาะโอเคเราจะมาทำผมไปพร้อมกันนะคะวันนี้ปากเพลินเนี่ยแพ้นะคะเป็นคันนะคะมันก็เลยจะเป็นแผลแล้วก็มีอาการคันเมื่อวานเพิ่งไปหาหมอมานะเมื่อวานไม่ได้เข้าไปไลฟ์สดเพื่อนๆเลยเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะคันปากไม่มีอารมณ์ที่จะไปดูเพื่อนๆไลฟ์สดนะเมื่อวานเพิ่งไปหาหมอมานะคะโรครุมเร้าทำผมก็ยุ่งยากเนี่ยตรงนี้ของเพลินจะเป็นแผลนะคะวันนี้ก็จะเห็นแผลแดงๆทั้งวันแล้วก็มีน้ำเหลืองไหลออกมาด้วยนะคะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรเมื่อวานไปหาหมอมาเมื่อวานวันที่25นะคะถ้าไม่ได้ไปไลฟ์สดเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยเขาไม่สบายจริงๆเนาะนี่มีโบใส่ด้วยก็ทำคลิปไงคุยคนเดียวทำคลิปไปนี่นะคะนี่ก็จะทำเป็นโบนะคะทุกคนนี่ทำเป็นโบไว้ไหนโอเคเสร็จแล้วนะคะทำผมเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปทำอะไรดีกิจกรรมใน1วันก็มีไม่มากอ่ะก็มีเข้านี้นอกจากแต่งตัวนะ <laughs> เสร็จแล้วทาแป้งก่อนทาแป้งก่อนหน้าดำวันนี้อยากแก้มแดงอองตองขอปัดแก้มได้ไหมอ่ะเนาะหน่อยนึงไม่ได้ปัดแก้มมานานแล้วนะคะวันนี้อยากหน้าเด็กคันหน้าอยู่นะแต่ก็อยากทานะคะทุกคน โอเคเด็กหรือยัง <laughs> เด็กแล้วนะ ได้แค่นี้แหละ โอเคนะคะ วันนี้เราจะไปดูกันว่ากิจกรรมเพลินจะทำอะไรบ้าง มันไม่ได้ทำอะไรหรอกนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วก็ดูเสียงรถดิวิ่ง วิ่งทั้งวันเลย หลังจากที่เพลินทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วในตอนเช้านะคะ เพลินก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ นั่งในห้องเนาะ แล้วก็มาดูเพื่อนๆไลฟ์สดไปด้วยนะคะ ก็มาตอบคอมเมนต์มาหาทำคลิป วันนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไร แต่ว่าพี่ยูเขาส่งข้อความมาบอกทุกคนน่าจะได้เห็นกันนะคะ ว่าให้เราทำกิจกรรมใน1วันในวันที่ 25 นะคะ ว่าให้เราทำอะไรบ้างในวันที่ 25 เนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง วันนี้เพลินก็เลยจะมาทำนะคะ มันก็เป็นกิจกรรมเดิมๆที่เพลินทำนั่นแหละ แต่เพลินก็อยากทำเพราะว่าทางพี่ยูเขาให้ทำเสร็จแล้วเพลินก็จะนี่ ทำธุระตอนเช้าเสร็จแล้วเพลินก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ นั่งเล่นคอมเล่นโทรศัพท์นะคะ นี่ <laughs> โทรศัพท์ วันนี้เพลินจะมากินมาม่าเผ็ดนะคะ ให้ทุกคนดูนะ เพลินยังไม่เคยกินเลยนะ เผ็ดขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเผ็ดมาก เพลินยังไม่เคยกินแล้วก็จะมาลองชิมเป็นครั้งแรกนะคะ เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านกินกัน วันนี้เพลินจะมาลองดูด้วยตัวเองว่าจะเผ็ดขนาดไหน จะออกตัวก่อนเลยนะว่าเพลินอาจจะกินไม่หมดหรือกินหมด ถ้าเผ็ดมากเพลินก็กินไม่หมดนะ ตอนนี้เพลินก็กำลังจะไปตลาดนะคะ ไปหาซื้ออะไรมากินเนาะ เวลากินมาม่าแล้วมันเผ็ด ก็เลยจะไปหาซื้ออะไรมากินนะคะ โอเค เราจะพาทุกคนไปตลาดด้วยกันนะคะ ไปกันเลย เรากำลังจะไปตลาดกันนะคะ ไปกับพ่อ อ้าวลืมเอาผ้าปิดจมูก นี่คือไปตลาด เร็วๆอ้วน โอ้ ไป ขอตังก่อน เอาชาไข่มุกแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาอันนึงแต่ว่าใส่อันเนี้ย
จ้า ใส่มุกหนึ่งใส่เยลลี่หนึ่ง
จ้ะ อันนี้ขังผึ้งไว้ใช่ไหม
จ้าขังไว้จ้า จุดประสงค์คือไม่ให้มันเข้า
อ๋อแต่ว่ามันเข้าไปแล้ว
เข้าเลยขังไว้เลยไม่ให้มันออก พอมันออกแล้วมันเป็น
เรากำลังจะเดินไปซื้อมันทอดนะคะไข่นกกระทาใช่ไข่นกกระทา ได้แล้วนะคะนี่ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนี่คือเสบียงของเรานะคะ เราจะมากินกัน มาค่ะวันนี้เราจะมากิน ข้าวเที่ยงกันนะคะ ข้าวเที่ยงตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วกิจกรรมวันนี้ก็คือกินข้าวเที่ยง เราก็จะมาทะเลาะกับแมงวันอีกแล้ว อันนี้เพลินก็จะกินมาม่าเผ็ดนะคะ นี่ อันนี้ยังไม่เคยกินเลยนะไม่รู้จะเผ็ดขนาดไหนแล้วก็มี ปอเปี๊ยะ นี่ที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะโอ้ยแมงวัน มีปอเปี๊ยะมีไข่นกกระทาแล้วก็มีมันกับเผือกทอดนะคะแล้วก็มี นี่แก้เผ็ดของเรานะคะก็จะมีแคนตาลูปแล้วก็มีไก่ทอดนะคะ แล้วก็จะมีไข่มุกที่เราไปซื้อมาเมื่อตะกี้นะ มาเรามากินกันเลยนะคะ อันดับแรกต้องเจาะน้ำไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเผื่อเผ็ด มาบัดนี้มากินได้บัดนี้ค่ะ เว้าภาษาบ้านดีกว่าเนาะ มา โอ้ย แสบตา เสียงรถกระดัง เสียงรถกระดังดังดัง กินกันเลยได้บัดนี้ เนาะ แข็งเบิดแหละ เอาคำเล็กๆเอาคำน้อยๆก่อน ดูดิ ตัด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  เฮ้ยเห็นแล้วก็ขนลุก <laughs> กินพริก พ่อมากินไหม กินได้นะ เผ็ดเผ็ด ขนลุก หวานหวานเผ็ดเผ็ด คำเดียวก็รู้เรื่อง <laughs> คำเดียวก็รู้เรื่อง โอ้ย เผ็ดแห้ง คำที่สอง เบิ่งคำที่สองเด้อบัดนี้ เฮ้ยขนลุกขนลุก ยังสู้ต่อได้ สู้ตายคำที่สอง คำที่สามได้บัดนี้ เผ็ด อันนี้ก็ <laughs> ย่างไปย่างมาอย่างนี้ละ มาเบิ่งมาดูมาม่าเผ็ดไปนี่ คำที่สาม รู้เรื่อง คำที่สามรู้เรื่อง ยังไปต่อได้ แต่ลิ้นสั่นแล้วตอนนี้ <laughs> ลิ้นสั่นคอ เริ่มเผ็ด คำที่สี่ เอ้ยอีแมลงวัน เฮ้ย คำที่สี่ ไปต่อ คำที่สี่แล้วเด้อ คำที่สี่เริ่มสั่นไปทั้งตัว เพราะมันติดกันน่ะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด คำที่ห้าบัดนี้ ขอตัวช่วย ขอตัวช่วย <laughs> ขอตัวช่วยอันนี้ก่อน โอเค เผ็ด ขี้มูกเริ่มมา ขี้มูกเริ่มมาแล้ว คำที่6คำที่6เริ่มอยู่บนซุก ปากสั่นละขอตัวช่วย ขอตัวช่วย โอ้ย ตอนนี้คือชาไป ซาไปทั้งลิ้นทั้งปาก ควันออกหู หูกระสา ลิ้นกระสา เล็บ น้ำตากระซิบไหล ขอตัวช่วย มาหามากินต่อได้บัดนี้ คำที่7เผ็ดขนาด เสียงรถก็ไหล เผ็ดกับเผ็ด เผ็ดจนควันออกหู คำที่8ได้บัดนี้ คำง่ายๆเลย มันจะได้เมิดไหว ยำแบบบ่หาเจอ ว้าย ครั้งแรกได้นี่ฮะ คำที่9คำใหญ่ๆมันจะได้เหมือนไว พอกินนะ ขอใช้ตัวช่วย <laughs> แห้งกินน้ำแห้งเผ็ด แห้งกินน้ำแห้งเผ็ด แต่ว่าก็อยากกินเนาะ มาคำที่10ได้บัดนี้ น้ำลายกันเลย เจอแล้ว เจอแล้วเมื่อไหร่ คำที่12ต่อเลย เอาให้มัน ควันออกหูไปรถเอาจนไฟลุกไปเลย <laughs> มือสั่นปานเจ้าเข้าได้บัดนี้ ต่อ ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อ คำที่13จับซ้อนกับบัทึกระบัดนี้ ร้อนตรงนี้แล้วนะ ร้อนมองคอกับมองหน้าอกล่ะ คำที่14ขอตัวช่วย ขอตัวช่วยอีกรอบ โอ้ย เผ็ด เผ็ด <laughs> เผ็ดขนาด โอ้ย น้ำตาเริ่มมาแล้ว คำสุดท้ายนะปะเนี่ย คำสุดท้าย ความรู้สึกตอนนี้ก็คือ สา กกหู สาปาก สาลิ้น สาไปเบิด ตอนนี้คือ ควันออกหู มาเอาคำสุดท้าย ลือพร้อม คำสุดท้ายแล้วนะคำที่เท่าเลยแล้วเมื่อกี้นี่ คำที่14หรือ15นี่แหละ ชื่อบ่ได้15แล้วกัน ที่15คำสุดท้าย หมดแล้วเด้อ หมดแล้วนะคะ นี่เบิร์ดแล้ว มาม่าเกาหลีเผ็ด เอากินมาม่าหมดแล้วเราซิมากินอันนี้ได้บ้านี่ กิจกรรมมื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละ รถกระแล่นดีดี ตอนนี้บ่รู้สึกเผ็ดล่ะ บ่เผ็ดเลย คำที่15บ่เผ็ดเลย สบายมากตอนเนี้ย คือบ่เผ็ดเผ็ดแต่ช่วงกินที่แบบติดติดติดต่อกันหลายๆหลายๆคำมันสิเผ็ดตอนกินบ่ค่อยเผ็ดปานเลยแต่ว่าตอนเฮาเซาแล้วค่ะมันสิเผ็ดค่อยๆทยอยเผ็ดควันก็เริ่มออกหูลิ้นก็สาปากก็สา ขนลุกไปทั้งตัว มาหามากินของมากเขาได้บัดนี้ ปอเปียะทอดเมื่อกี้เราไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ โอ้ยเผ็ด เมื่อกี้ค่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ด ขี้มูกไหลแล้วบัดนี้ ปอเปี๊ยะทอด แก้เผ็ดเมื่อกี้กินหมดแล้วนี่ไงของน้องซื้อมานี่ กินซื้อมาอีกแก้วหนึ่ง กินแต่ตรงกลางมันนะ นี่กินแต่ตรงนี้มัน ดูดกับบุขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตอนเย็นกันว่าเราจะทำอะไรกันอีกนะคะ โอเคเราก็กินเสร็จแล้วนะคะก็จะนั่งกินไปเรื่อยๆนะคะ